วันนั้นฉันออกไปแคมป์กับฟีฟ่าและเพื่อนๆของเขา
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมพวกแกสามคนมีหมวกคู่กันด้วยอ่ะนี่ถ้าไม่บอกนี่คิดว่าเล่นเกมสลับคู่รักกันนะเนี่ย
เออ นัตตี้ ฉันไม่รู้อะว่าหมวกนี้เป็นหมวกคู่ของพวกแก โอโซนให้ฉันมา ถ้าฉันรู้นะ ฉันไม่ใส่มาหรอก
อย่าคิดมากเลยนะ พอดีพี่เห็นว่าซีเขาอยากได้อะพี่ก็เลยซื้อให้
พอสักทีเถอะโอโซน ถ้ารักกันมากทำไมไม่คบกันไปเลยวะ มาทำให้เราเสียเวลาทำไมอะ
หลังเลิกกับโอโซน ฉันก็เริ่มไม่คาดหวังที่จะได้รับความรักที่จริงใจจากใครอีกเลย
เฮ้ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอาผ้ามาให้นะคะ
เป็นไรไหม
โอ้ยแดงเลย
โอ้โหที่รักทำอะไรกินเนี่ย หอมจังเลยอะ เอ้า จะไปไหนอะไม่กินข้าวด้วยกันก่อนเหรอ
อ๋อ พอดีว่าซีเขาบ่นว่าปวดท้องอ่ะ ฉันก็เลยจะข้าวไปให้ เห็นเขาบอกว่าเขาอยากกินข้าวฝีมือฉันด้วย นี่ ตอนเด็กเนี่ยฉันไปกินข้าวบ้านเขาบ่อย ก็เลยเกรงใจนะ ยังไงฉันขอตัวนะ
อ๋อเอ้ยคงไม่เป็นอะไรมากหรอก <laughs> โดนนิดเดียวเองอะโทษนะ
เราหมายถึงเธอน่ะ เจ็บไหม หุยดูดิ แดงไปหมดแล้วว่า เดี๋ยวเราไปซื้อยาทาให้นะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหนี่ ไอ้ฟีฟ่ากูก็โดนเหมือนกันเนี่ยมันห่วงกูบ้างดิวะ
นี่ กูก็ต้องสนใจแฟนกูก่อนดิวะ และอีกอย่างเนี่ย กูไม่เห็นมึงเป็นอะไรเลย นี่ เมื่อกี้คงตกใจมากเลยใช่ไหม ไม่ต้องกลัวนะ มีเราอยู่ข้างๆแล้ว
โอ้ย
นี่ ถ้ามึงไม่พอใจเนี่ย มึงก็ไปหาแฟนเองดิวะ
เจ็บจี๊ดเลย
พอแล้วกินกันต่อดีกว่าปะ
ไอ้ฟีฟ่าโอ้ย
มาแล้วเหรอวะ
แหมคุณฟีฟ่าครับใช้กูอย่างกับพนักงานส่งของเลยนะเอา
เออ thank you เว้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยนี่กูมาส่งของให้มึงเหนื่อยแทบตายเนี่ยไม่คิดจะให้อะไรกูเลยเหรอให้แต่นัตตี้อ่ะ
เออโอเค
จังเลย เพ้นเสื้อกับคนรักด้วยกันครั้งแรก พยายามทำกันมากเลย เป็นของขวัญที่พิเศษสุดๆ ดีใจมาก
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นใครวะทำไมมันมีผู้หญิงใส่เสื้อคู่กับมันเยอะแยะไปหมดเลยอะ
นี่มันกล้าพาผู้หญิงไปเพ้นด้วยทุกคนเลยเหรอ
ก็ได้ กูให้มึงก็ได้นะเว้ย แต่กูจะขายราคาแพงกว่านี้สิบเท่า กูจะได้เอาตังค์เนี้ยไปซื้อของให้นัตตี้อีกหลายอย่างเลยไง
เออ ขี้งกจังเลยนะมึงอ่ะ ไปก็ได้ อยู่แล้วมันก้างขวางคอ
เขาซื้อของขวัญมาให้อ่ะ เลือกเองกับมือเลยนะ รับรองว่านัตตี้อ่ะต้องชอบแน่ๆ
อืมขอบคุณนะคะ
เฮ้ย บริษัทที่กูสมัครงานเขารับกูแล้วเว้ย เย้ มีงานทำแล้วเว้ย
เย้ อืม
เฮ้ยเฮ้ย สองคนนี้มีท่าดีใจคู่กันด้วยเหรอ
เฮ้ยท่านี้พี่โอโซนเขาเพิ่งคิดเองเลยนะ
อะไร ฉันใช้กับโอโซนมาตั้งนานแล้วอย่าเพิ่งรู้เหรอ
มาเล่นตาต่อไปกันดีกว่า เอา
นี่
อะไรของมึงเนี่ย
กูไม่ชอบให้คนอื่นมาโดนตัวกูอ่ะ
เอ้าเฮ้ยฟีฟ่าอะไรของมึงวะสองมาตรฐานชัดๆเลยอะไหนมึงบอกไม่ชอบไง
ก็ กูไม่ชอบให้คนอื่นมาโดนตัว ยกเว้น แฟนกูไง
อะไรของเธอร้อนมันอึดอัดติดอะไรขนาดนั้น
โอ้ย มดขึ้นหมดแล้วมั้ง
ความรักที่ดีจะทำให้เราได้เป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่ฉันต้องการมากที่สุด คือรักที่จริงใจและซื่อสัตย์กับฉันแค่คนเดียวเท่านั้น
บนโลกนี้อาจจะมีดอกไม้ที่เหมือนเธอเป็นร้อยเป็นพัน แต่เธอเป็นดอกไม้หนึ่งเดียวเท่านั้น ที่สวยสำหรับ ถ้ามึงไม่พอใจเนี่ย มึงก็ไปหาแฟนเองดีวะ
เอา
Thank you เว้ย